คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีข้อห้ามที่เกี่ยวข้องกับการประกาศบังคับใช้กฎหมายพิเศษก็คือพรกฉุกเฉินเผยแพร่ผ่านราชกิจจานุเบกษาแล้วนะคะหนึ่งในข้อห้ามหลักๆก็คือการห้ามชุมนุมทางการเมืองขณะที่วันพรุ่งนี้กลุ่ม 40 สว จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความถึงอำนาจของรัฐบาลรักษาการในการประกาศบังคับใช้พรกฉุกเฉินค่ะ อีกด้านหนึ่งที่ยังต้องประเมินกันนะคะก็คือความสัมพันธ์ของผู้นำเหล่าทัพกับรัฐบาลขณะที่วันนี้มีการประชุมสภากลาโหมติดตามรายงานจากคุณวราวิชิมมณีค่ะ
ข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มีสาระสำคัญคือการห้ามชุมนุมเกิน 5 คนขึ้นไป ยกเว้นการชุมนุมตามกฎหมายเลือกตั้งหรือหาเสียง ห้ามเสนอข่าวที่ทำให้เกิดความหวาดกลัว บิดเบือนข้อมูล เข้าใจผิดกระทบต่อความมั่นคง ห้ามใช้เส้นทางคมนาคมที่กำหนด ห้ามใช้อาคารหรือสถานที่หรือพื้นที่ที่กำหนด และให้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย
คืออย่างนี้นะฮะ พระราชกำหนดฉบับเนี่ย คนดีไม่เดือดร้อนอ่ะ เว้นแต่คนฝ่าฝืนกฎหมาย เปิดโอกาสให้มีการชุมนุมเช่นปราศัยหาเสียง ท้องถิ่นสส และหรือ ทำได้ แต่กรณีการชุมนุม อย่างท่านสุเทพทำเนี่ย สื่อก็มองดูว่า มันสงบไหม
วันพรุ่งนี้กลุ่ม 40 สว จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความการใช้อำนาจของรัฐบาลรักษาการบังคับใช้กฎหมายพิเศษได้หรือไม่ โดยเฉพาะข้อห้ามใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐกระทำการใดซึ่งจะมีผลต่อการเลือกตั้งตามมาตรา 181 วงเล็บ 4 แต่รัฐธรรมนูญมาตรา 184 ระบุว่ากรณีที่จะรักษาความปลอดภัยของประเทศและสาธารณะ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือเกิดภัยพิบัติสามารถออกพระราชกำหนดบังคับใช้ได้กรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วนหลีกเลี่ยงไม่ได้ นายเอกชัย ชัยนุวัฒน์รองคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามระบุว่าโดยหลักการหลังยุบสภารัฐบาลไม่ควรออกพระราชกำหนดแต่ถ้ามีความจำเป็นจะถือเป็นการใช้อำนาจตามมาตรา 184 ไม่ขัดมาตรา 181 วงเล็บ 4 หมายความว่ารัฐบาลรักษาการออกพระราชกำหนดได้แต่หากมีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความต้องชี้แจงว่ามีความจำเป็นอย่างไรถึงต้องออกกฎหมายพิเศษ ข้อโต้แย้งด้านกฎหมายอาจจะเป็นอุปสรรคที่รัฐบาลรักษาการต้องเผชิญ แต่ที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าคือความร่วมมือของกองทัพ แม้จะมีสัญญาณหลังประชุมสภากลาโหมจากผู้บัญชาการทหารอากาศว่ากองทัพเป็นกลไกของรัฐบาลในการบังคับใช้พรกฉุกเฉิน
เป็นมติที่ประชุม เป็นมติซึ่ง องค์ประชุมก็เห็นว่า ได้เวลาที่จะประกาศแต่ว่าการประกาศพรกชุดนี้จะเห็นว่าเน้นในเรื่องของการที่จะเพิ่มเติมอำนาจของตำรวจในการบังคับใช้กฎหมายไม่มีการใช้กำลังไม่มีแนวความคิดในการที่จะสลายม็อบ นั่นก็คิดว่าน่าจะเป็นการเริ่มต้นที่จะทำให้ เจ้าที่เนี่ยทำงานได้มากขึ้น
แม้คำยืนยันจากผู้บัญชาการทหารอากาศและภาพของการประชุมสภากลาโหมจะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพกับรัฐบาลอีกครั้งหลังประกาศพรกฉุกเฉินวันที่ 2 แต่จากภาพที่เห็นสอดคล้องกับที่หลายสื่อรายงานตรงกันว่าผู้บัญชาการทหารบกมีสีหน้าเคร่งเครียดและไม่สัมผัสมือกับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอาจจะส่งสัญญาณให้คาดเดาว่ากองทัพมีจุดยืนอย่างไรกับรัฐบาลในขณะนี้วราวิชิมณี ไทย PBS รายงาน